สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องต้นอ้อ Channel วันนี้จะมาทำ challenge คำถามเสี่ยงดวง โดยใช้ลูกโป่งแล้วก็มีคำถามอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ลูกโป่งคือเตรียมการแบบว่า กี่ลูกแล้วครับเนี่ย1 2 3 4คำถามเราเตรียมคนละคำถามแล้วทุกคน ใช่ แล้วก็ไปสุ่มกัน จะเอ๋คนเตรียม
โอ้มีกี่คำถาม นี่หรือเปล่า
<laughs> มาทุกคนเริ่มเล่นกัน กติกาคือนี่มีลูกโป่งที่แบบทำคำถามอะไรเรียบร้อย แล้วก็จะสุ่มนะ ก็มีอุปกรณ์ส่วนคือมาเยี่ยมก่อน มายิงฉุบกันว่าใครจะเริ่มก่อน อยากรู้นะเว้ยของนี้ หลับตานะ หลับตาดีไหม ใครแพ้เหรอ
ย่อ
เยอะ
แพ้
เอาให้เจคนนะพี่ แต่ไม่มองนะคะ ให้คนที่นั่น คนไปก่อน แล้วก็สุ่มหยิบค่ะ ไม่ คนมันไม่สุ่มไง
สุดได้ไงก่อน
เด็กหยิบออกมา
สลับมั่วๆสลับมั่วๆ พร้อมยัง พร้อมยัง ได้แล้ว โอ้ย แล้วมันเป็นสีเดียวของมันเนี่ย อ๋อ คือนี่อ่ะของใครไม่รู้ ของพี่เหรอ ไม่กล้าจิ้มมา
มาจิ้มเลยหนูให้หนูจิ้ม
ทำใจไม่ได้
โอ๊ยกลัวมากเลยทำไมต้องทำ challenge นี้
เอาอย่างเงี้ย เอา คำถามอยู่ไหน อยู่ในนี้เปล่า ได้ตัวหน่อยได้ อยู่นี่อยู่นี่มาคำถามอยู่นี่ คำถามของใคร
ใช่หนูเองก็
คำถามตัวเองจริงๆค่ะ
แล้วก็เขาไม่แต้ม
ยัดใส่เข้าไปใหม่แล้ว ข้ามแล้วกันเอาอันนี้ไม่เกี่ยว เพราะคำถามตัวเองเอาไปคำถามเจ
อะไรอะไร
หลับตาดิ สีฟ้าน่ารักจัง อ่ะเลือก สลับเรียบร้อย
ถือ
ให้ถืออีก
ใครทำให้หนูทำ
ให้ถืออีก ดีๆนะเว้ย
เฮ้ย ไปก่อน
มา เอาเว้ยคำถามใคร
พี่เจ พี่เจ
ของพี่ชัวร์ พี่เป็นคนนิสัยยังไง
โห ชอบดีด เหมือนแม่ชอบดีดชอบไปเที่ยว ชอบนอนกลางวัน
ตอบไว้หมดนะ ตอบไว้หมดนะนี่คนดูคำถาม ตอบไว้หมดนะ
ชอบขาวชอบหงุดหงิดชอบโมโหอ่ะ ชอบนอนกลางวัน
มีแค่นี้หรอ
ใช่ มีหลายอย่างแต่ว่า ชอบตกใจอ่ะ
เอาชื่อวีเจแนบเอาชื่อวีเจแนบเลยถูก
งานนะ
ถูก
อ่ะเดี๋ยว
ตามกูอีกแล้วเหรอ อยากได้สีฟ้า สีฟ้าคำถามใครหรือว่า
เอาไปเก็บ
โอ้ คนเริ่มสูง ขอสีฟ้า น่ารักชอบเล็ก
เอายัง
ๆไม่ใช่ของเราแน่ๆ
หนึ่ง สอง
แล้วทำไมไม่มาฝั่งนี้สักพักนึงวันนี้พันอยู่นี่อ่ะ
หนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ย คำถาม
มายังไม่ได้แขนเลย โอ้ยของตัวเองแล้วอ่ะ หยิบไปอ่ะ
ไปนะ
อ่ะ
เอา
เอาสีนี้แล้วกัน เอารูปนี้
หนึ่ง
น่ารักแต่มุแต่มี
สอง
ไม่พี่เจเอาอันยาว
สองเอาถือไปเลย
เอ๊ะ เฮ้ยไม่หาแล้วเหรอวะ
สามสอง
คำตอบฟิว
อยู่ไหนวะเอากรรมการหยิบมาค่ะ กรรมการแย่ดูนะ โอ้ หนามากของใครวะ
เอาเลย
วายจริงด้วย ชอบนิสัยแนวไหน เจเจเป็นคนที่คล้ายกับหนูชอบแต่ ดูทนายเดียวกัน คือเอาง่ายเหมือนพี่น้องฝาแฝดนิสัยก็ขี้วีนขี้โมโหอะไรเหมือนกันขี้น้อย กินข้าวเหมือนกันเอาหมูกรอบก็หมูกรอบ
หมูแดงหมูแดง
แกงเขียวหวานไก่ก็แกงเขียวหวานไก่เอา
ไข่เจียวไข่เจียวอ่ะ
ถูกไหม
แฝดน้องค่ะแล้วก็แฝดพี่ไม่ใช่แฝดพี่แฝดน้อง
แป๊บเดียวเลยนะ
ได้ เอาคุณเจเจ เจสิเมื่อกี้พี่ตอบแล้วตาเจตอบสิ ไม่กี่สีแล้วตอบเนี่ยไม่
หรือว่าหนูจิ้ม
เดี๋ยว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  ถือว่าร้านเขาเนี่ยไม่เอา
ก็ตอบปิวไปหมุน
โอ้ ใจผันบุยมาเล่นอย่างนี้ คำถามฉันค่ะ มา พี่ชอบสีอะไร คำถาม easy ไหมคนดู
ขาว
แฝดน้องไม่รู้นี่คือแบบว่า ไม่ใจหรอ มีหลายสีนะพี่ชม
ม่วง
อะไรอีกให้บอกห้าสี ขาวม่วงแล้ว แล้วก็
ดำ โอ้ยเหลือง แดง
เคยบอกได้เหรอวะ
ใหญ่ม่วงฟ้า ม่วงอ่อน
โอ้โหแล้วคือมาม่วงรัวๆเลยม่วงอ่อนม่วงเข้ม ถูกเอาดีพี่เจดู ดีพี่เจไม่ถูกพี่เจ โอ้ย ทุกคนแล้วมันเหลืออะไรให้บ้างอีกอะเหลือแค่สีแค่นี้อะ สีส้มสองเหลืองสอง
เหลืองฟ้า
เราเอาส้มมาเนี่ย ไม่เราเอาส้มเอาเหลือง
โอ้โหใหญ่
ฮะ ฮะ
ใหญ่
อะไรใหญ่เอ้า ไอ้ยาอุ้ยกรรมการไม่ใช่ เนี่ยวีละหนึ่ง วีละล่าสุด ตกใจคำถามกันอ่ะ อันนี้ของพี่ปะเจของเจ ลายมือพี่กับมือเจคนละนั่นอ่ะ เจเจชอบกินอะไร กินอะไรอ่ะคุณดู กินอะไรอ่ะ กินอะไรเชื่อบอกพี่ ส้ม องุ่น ทุเรียน ขอคำใบ้ดิ
แนวหวาน
โอ้แนวหวานสตรอเบอรี่ ก็ ถือว่าถูกอ่ะ คะแนนของแม่ของพี่2 คะแนนค่ะใช่
ของพี่ก็ไก่ของพี่เจก็2
อ่ะ
คะแนน
เอาของเจต่อ ทีนี้เหลือส้มสอง เหลือส้มสองเหลืองเดี๋ยวนะส้มสองเหลืองหนึ่งให้ถึงวิใจจ้ะ เดี๋ยวยังถือไม่พอหนึ่ง สอง เสียงมันจุ๊บไปตรงนี้เมื่อกี้
อุ้ยตั้งเลย
อ๋อ ไม่เห็น ตากล้องตาดีมากขอชื่นชม วายคำตอบพี่ พี่ชอบกินข้าวอะไรและกับข้าวอะไรบ้าง
แกงเขียวหวานไก่ไข่เจียว กับ ลูกชิ้นปลา
ง่ายมากบอกง่ายมากๆทุกคน
โรตี
รู้ใจจริงเปล่าแค่นั้นแหละ
โรตีหมูกรอบอ่ะหมูกรอบ
โรตีหมูกรอบ
ไม่โรตีไข่
ก็คือโรตีเกี๊ยวไข่หมูกรอบ
ไม่ใช่ อ่ะหมูกรอบอ่ะ
อะไรอีก
โรตี
ที่ผมเจอบ่อยมากเลยนะอาหารการกินอ่ะที่พี่ชอบ ไข่เจียวถูกหมูกรอบถูก
เขียวหวานไก่
โรตีถูกเขียวหวานไก่ถูกอะไรอีก มีเยอะนะของพี่ที่ถูกเจ๊
แกงเขียวหวานไก่
หนมมาก็แกงไก่แล้วแหละ
อ่ะให้ค่ะ
ถ้าถือว่าถูกอ่ะให้คะแนนพี่เจ หลายอย่างอ่ะเกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอด
กรอบ
แกงจืดไส้กรอกอะไรอย่างนี้ คราวนี้เหลือแค่สามสีเอ้ยสามสีก็ถูกแล้วส้มสองเหลืองหนึ่ง เราขอเอาสี ส้มแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยน่ารักอ่ะ เหมือนส้มจริงเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไปไกลจัง ไม่ปรับปรุง มันแตกยากจังวะลูกนี้ กรรมการมาแทนไม่ไหวอ่ะ
มา
ให้กรรมการถือแทนไม่ไหว
ไม่ให้พี่เจถึงแล้วก็
ไม่เอา
เยอะ
เอาแหละกรรมการก็กลัว
แล้วแม่ผมมันเด็กแล้วหนูก็
แตกแล้วเหลืออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หายไปไหน
โอ้โหไปสามเหลี่ยม ของพี่แล้วล่ะของแม่ของเจ ว้าว เจชอบกินข้าวอะไรหมูกรอบหมูแดง นี่อะไรวะ ไม่เจชอบกินไข่เจียว เอาอีกอ่ะแกงส้มอ่ะ ไม่ใช่ แกงอะไรที่เจเคยกินบ่อยนะ ผักเหนียงผักทอด อะไรวะ ยอมยอม ยอม
หน่อไม้ไก่
อะไรอีก
เกี๊ยวทอดไส้กรอก
อ้าว รสชาติเหมือนกูนี่หว่าแล้วทำไมกูไม่รู้ ถือว่าถูกไหมถือว่าผ่านไหม
อ่ะ
น้องพิมพ์ นี่กรรมการเป็นที่ค่ะมั่วอะไรเนี่ย นี่ใช้พี่นะ
นะ
ยังไม่เสร็จเลย
ไม่มีอะไรแล้วนี่
อ้าว เรื่องนั้นหายไปตรงไหน
หรือว่าจะเอาเท้าเหยียบ
ได้หมด เฮ้ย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 
อ่ะ
เอาตาคุณเลือกค่ะเจเจเมื่อกี้เราพี่
จะไป
รอบนี้ใช้เท้าเหยียบนั้นทุกคนมาจิ้มคู่หมดแล้ว รอบนี้ขออนุญาตจะยับเท้าเหยียบนะ ยา ไม่ยัง เดี๋ยว เดี๋ยวว่า เดี๋ยว ตากล้องมาดูอะไรนี่เดี๋ยวกู เปลี่ยนทรงเลย
ให้หนูเหยียบไหม
ตากล้องดู
ลูกพี่ใส่ยากมากอ่ะ
โอ้ยกูต้องเลยแล้ว
กระโดดเหยียบไหม กระโดดเหยียบไหมไม่ใช่
รู้แล้วใครลงมาถามปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเจ๊ทำไม โอ้
โอ้
นี่ต้นไม้นี่ก็ได้
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เอ้ยไม่เอาอ่ะ มันไม่เตะ แต่สักทีจะให้เหยียบมาตั้งนาน คำถามนะคะตะกล้อง ตะกล้องวะ อุ้ยคุณเจเจฉันก็ต้องตอบสิ ต้องตอบอีกแล้วอ่ะ คำถามคือ พี่เจเจชอบสีอะไร ชมพูม่วงฟ้า ดำขาวเขียว
ไม่มีดำไม่มีขาวไม่มีเขียว
ชมพูม่วงฟ้า ชมพูม่วงฟ้าแล้วก็อะไรอีกวะ ม่วงอ่อน นี่ค่ะได้คะแนนอีกแล้ว ทีนี้ลูกสุดท้ายของกูสินะ ลูกสุดท้ายของเราสินะทีนี้อย่าพึ่ง ได้ เดี๋ยว ของพี่เปล่าอันนี้ ลูกสุดท้ายของเราสินะทีนี้ ว้ายเรามี น้องมีลายด้วย
หนึ่ง เคยเห็นปะ
ลองเหยียบเอาจะแตกไหมหรอ
ไม่แตกก็เหยียบแม่
เอ้าลองเหยียบดูมันจะแตกไหม
เยี่ยแบบกระโดดอ่ะ
ลูกชิ้นเด้ง
รู้จริงจ้ะ
ถือ ลาว เดี๋ยว ว่าทำโดน
ระวังนะระวังส้ม
โอ้
ระวังข้างในนี่ลื่นระวังส้มโดน
โห ถ้ามันแตกนี่ดูทรงข้องออ่ะ ถ้าเรามีคำถามพี่เจตอบอ่ะ รู้คำถามเจ easy มาก easy มากค่ะคนดู จะไม่รู้ใจแฟนน้องได้ไง เจเจใส่ชอบใส่เสื้อแนวไหน
อืม
เอวลอยทรงสายฝอกางเกงลายแมงมุม
อ่ะ
แล้วก็ทรงแบบเนี้ยอ่ะ ยีนเสื้อยืดปกติ แล้วก็ทรงแบบ ลายผ้ามันย้อม สายเดี่ยว เป็นคำตอบที่ถูกเย้ น้องพิมพ์กรรมการรู้อ่ะ ตีคะแนนที่เร็ว
ของเยอะห้องเรียน
ไหนคะขอดูหน่อยค่ะกันเลยค่ะเอาฟ้า วู้ ก็ถือว่าเยอะอยู่เด้ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคนดู อันนี้ของอ้อนะ แล้วก็อันนี้ของน้อง3-5เรามาดู EP หน้ากันทุกคนว่าใครจะตอบถูกมากกว่านี้ EP หน้าคำถามอีกต่ออีก หมดยัง
มาแล้ว
เศษลูกโป่งแค่นั้นละ
มาแล้วปิ้ว
มันก็จะฟิวดิ ไปค่ะ
เก็บต่อค่ะเก็บเองค่ะ เก็บค่ะเก็บเองค่ะไม่เกี่ยวค่ะ เก็บเองค่ะ
เท่ๆเอาไหมคะผลไม้
ไอ้ป๋าเหรอลูก ไอ้หนังเหลือง
หนัง
บ๊ายบาย
ค่ะทุกคนคลิปก็มีเพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ มาดูกัน EP หน้าจะเป็นคำถามยังไงบ้าง